สวัสดีครับผมเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มี Toyota a t i v นะครับผมปี 66 รถโคตรใหม่เลยกับไมล์แค่หมื่นกิโลนะครับผม แล้วผ่อนไม่ถึง 8,000 ครับ 7,977 บาทแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใบเบ็ดติบไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขยับเลยนะ ข้างในนี่โอ้โหเนียนมาก ไฟ daylight พร้อมโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ ดูทรงโคตรเท่เลย ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางครับผม กับราคาเงินสดคันนี้นะฮะ อยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดไปครับดาวน์แค่ 7 บาท แล้วผ่อนแค่ 7,977 บาท 84 งวด 7 ปีนั่นเองนะครับ รถมือ 2 รถมือ 1 มันก็มีความแตกต่างกันไป ถูกใจคันไหนชอบแบบไหน สบายใจกับคันไหนไปซื้อที่นั่นครับผม แต่สำหรับเรารถสวยรถดีมีให้เลือกมากมายนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม เปิดให้ดูกันไปเลย กับเลขไมล์10,000กิโลนะครับผม เป็นไง สุดจริง ตัวนี้มี push start มาให้เรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอเดิมโรงงานข้างในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วถ้าคุณไม่ชอบสีเทา เรามีสีขาวให้ด้วย เป็นไง ปี 66 เหมือนกัน รถใหม่ๆ รถสวยๆ คุณภาพดีต้องเต็นท์มังกรนะครับ ถามว่า
เท่ากันไหมนี่พี่
เท่ากันครับผม ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีพรบนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่เต็นท์เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เพจมังกรชาแนลนะฮะหรือเบอร์โทร 0834643377 ครับเซลเจ๋งยินดีให้บริการรถสวยรถดีต้องเต็นท์มังกรครับผม